สวัสดีครับน้องๆทุกคนนะครับแปลกใจที่เห็นกันอย่างนี้ใช่ไหมวันนี้ผมนะครับ sirmikey มีทีวีนะครับสำหรับการเล่นเกมดีๆมาแนะนำนะครับผมนั่นก็คือ LG OLED 48C1 นะครับผมวันนี้นะฮะโอ้ยฮะ ภาพดูเนียนนุ่มนะครับผมแล้วมาพร้อมกับ Magic Remote ด้วยนะจ๊ะนะครับผมโอ้โหตัวนี้ใช้ได้เลยครับคู่กันนะครับ เดี๋ยวเรานะครับไปดูรายละเอียดทั้งหมดกันดีกว่านะครับว่าคุณสมบัติของทีวีรุ่นนี้มีอะไรบ้างครับผมไปดูกัน
Let's go.
เอาละครับมาดู LG OLED กันครับผมนะครับมอบความดำสนิทนะฮะสีสันสมจริงนะครับไม่ว่าจะเล่นเกมนานขนาดไหนฮะก็สบายตากับเทคโนโลยีนะครับ Eye Comfort Display นั่นเองนะครับผมนะฮะพร้อมกับจอถนอมสายตานะครับแสงสีฟ้าต่ำนะครับ Fast Response นะครับตอบสนองได้อย่างรวดเร็วนะครับและอัตรา refresh ภาพนะครับอยู่ที่ 120 Hz นะครับผมนะจะสังเกตได้ว่าต่อให้เราหมุนจอไวขนาดไหนนะครับผมนะฮะเราก็จะไม่ค่อยเวียนหัวนั่นเองนะครับผมนะฮะแล้วก็รองรับเทคโนโลยีการ์ดจอระดับสูงนะครับ
Okay.
G-Sync นะครับจากบริษัท NVIDIA นะครับและก็ FreeSync นะครับจาก AMD นะครับให้ช่วงชิงชนะนะครับแบบเรียลไทม์เลยทีเดียวนะครับผมพร้อมกับช่องต่อนะครับ
Okay.
HDMI 2.1 นะครับล่าสุดเลยนะฮะแสดงภาพลื่นไหลสมจริงไม่มีสะดุดนะครับผมพร้อมกับมีฟังก์ชันครับ Game Optimizer นะครับรวมการตั้งค่าเฉพาะสำหรับการเล่นเกมไว้ในที่เดียวเลยนะครับผมเพื่อส่งมอบประสบการณ์การเล่นเกมที่ดีที่สุดนะครับ Be the Game Changer นะครับ LG OLED TV เปิดมิติใหม่ของการเล่นเกมนะครับผม จอที่เอาใจคอเกมขนาดนี้นะฮะ เปิดประสบการณ์การเล่นเกมอย่างเหนือชั้นนะครับ กับ LG OLED 48C1 นะครับ สนใจรายละเอียดดูด้านล่างได้เลยนะครับผม
Happy Halloween
ฮาโลวีน
เฮ้ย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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเพื่อนทำไมมันน่ากลัวอะไรขนาดนั้นล่ะพวกนายสรรหาหน้ากากนี่คือผีที่พวกเราเคยไปปราบมาทั้งนั้นเลยนะเนี่ยโอ้โหไม่ว่าจะเป็นผีหน้าเละ
เฮ้ย
jubjangch ผีกระดูกพี่ไม้แล้วก็ผีอ้วนน้องปลาง
เจ๊แป้งก็เป็นผีปากฉีกเหมือนกันนั่นแหละ
เอาเหรอโอ
เออ ปาก้ฉีก
ยฉันบอกเลยนะว่าตอนนี้เนี่ยตัวเกมเขามีการอัปเดตใหม่นะคะใน Phasmophobia ก็คือมี map ใหม่แล้วก็มีผีแบบ4ประเภทด้วย
ใช่แล้ว
โอ้ยมาใหม่แบบนี้เนี่ยพวกเราจะไม่เล่นก็ไม่ได้ถ้าอย่างนั้นทุกคน ฉันเตรียมมาให้ทุกคนแล้วนี่ก็คือไฟฉายสำหรับการหาหลักฐานปิ๊งปองเฮ้ย
โอ้
วู้
ดูตามผนังดิทุกคน
อะไรอ่ะ
ว้าว
นี่
ช่วยพวกเราด้วยที่นี่ที่ไหน ดูตรงนี้สิโอ้โห
อย่าไปคุยกับมัน
ผู้หญิงคนนี้น่าจะโดนผีสิงอย่างแน่นอนมีประวัติของพวกผีมากมายก่ายกองเลยนะเนี่ย
เฮ้ยนี่อันนี้ขวางอยู่ ออกก่อน
<chuckles> นายอยากเห็นข้อความขนาดนั้นเลยเหรอ
อยากเห็นอยากเห็นดอนอะไรวะน่ะ
Don't go
ดอนอย่าไปอย่าไป
Don't go Don't go
อ๋อ
โอ้ยอย่าไปมันจะไปยังไงล่ะมันไปไม่ได้มันติดอยู่ปะโธนอกจากนั้นเนี่ยตามกำแพงก็ยังมีเขียนอะไรอีกเยอะแยะเต็มไปหมดเลยดูดิเฮ้ยเฮ้ยๆตรงนั้น
<laughs>
อะไรอะ
มีเขียนว่า Help me ด้วย
เฮ้ยมีอะไรอะ
พระเจ้าช่วย ในตู้นั้นเหมือนมีใครพยายามขอความช่วยเหลือคุณครับคุณต้องการอะไรจากสังคมครับคุณครับ
ช่วยเขาช่วยเขา ว้าย
ว้ายว้ายเจ๊แป้ง
Oh my god
อู้ไหลมาอย่างนี้เลยเหรอ
โอ้โฮ นี่มันศพใครกันเนี่ย
ของจริงปะเนี่ย
เฮ้ย
ฉันกลัว
อ้าว
อ่ะขังขัง
แล้วเข้าไปสิงในนั้นเลย <chuckles> Help me หรือเปล่าน่ะ
<laughs>
<chuckles> ขอความช่วยเหลือหรือเปล่า จริงๆแล้วมันคือร่างของ jubjang ตอนที่ตายแล้วไงปกติเวลาโดน
อ๋
อ๋อ
ผีหลอกอะ jubjang ไม่เห็นว่าร่างตัวเองเป็นยังไงพวกเราเลยเก็บศพ
อ
jubjang มาโอ
ใช่เหรอแล้วนี่ที่ยืนอยู่ตรงนี้คืออะไรเนี่ย
้กายหยาบของ jubjang ฮะ
ที่ยืนอยู่ตรงนี้จะคืออะไรเนี่ย
อันนี้คือร่างวิญญาณ
กายกายหยาบ
<chuckles> แต่เดี๋ยวก่อนนะไหนๆเนี่ยเราก็สำรวจซีกนี้แล้วเรามาสำรวจซีกนี้บ้างดีกว่าว้าว
ไปไปไปดูกัน
อุ้ย
เขาว่ากันว่าเลข6เนี่ยเป็นเลขอาถรรพ์นะคะเวลาใครเจอผีเนี่ยมันจะมีเลข6 6 6 6 6 6 6ตลอดเลยแม้กระทั่งคนที่เห็นผีเนี่ยเขายังบอกว่ามี Sixth Sense อันนี้ก็น่าจะเชื่อมต่อกัน
แล้วคนที่วิ่งหนีอะเจ๊แป้งเวลา
อ๋อ
ฮะ
คนวิ่งหนีอะเขาก็ต้องซิกแซกด้วยนะ
ใช่
อ๋อ
แล้วคนออกกำลังกายเขาต้อง Sit up ด้วยนะ
แล้วถ้าคนออกกำลังกายมากๆนี่มีซิกแพค
อุ๊
โอ
ยสุดยอ้ ดพี่ไม้เอาบ้างดิ
เหลืออะไรให้เล่นบ้างวะเนี่ย
ช่างเหอะ <chuckles>
โหพี่วิ่งช้า
ไม่เหลือแล้วเนี่ย
อะ อุ้ยเจ๊แป้งบนพื้นอะไรอะ
เอานั่นข้ามมุกพี่ไมค์เราไปดูที่พื้นดีกว่าเออ
ไปไป
ตรงพื้นตรงนี้มีรอยเท้าแปลกๆด้วยแฮะปาง ดูเหมือนว่ารอยเท้าเนี่ยมันจะนำพาเรามาที่ประตูบานนั้นน่ะค่อยๆ
ให้ลองเดินตาม
มีอะไร
ตามประตู
เฮ้ย
อ่ะ
ไปกระดึบกระดึบเฮ้ยทุกคนตามมาตามมาตามมา
ตามไปตามไป
ตามอยู่ตามอยู่ตามอยู่
อยู่ ถ้าเกิดว่ามีอะไรแปลกๆนี่ช่วยฉันด้วยนะโอ้โฮในนี้
เฮ้ย
<chuckles>
อะไร
อะไรอะ
ไม่เห็นมีอะไรเลย
ทุกคนเข้าไปดูนี่
คิดมาก ว้าอุ้ย
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
เห็นไหมฉันบอกแล้ว
โอ้โห
นี่มันประตู jump scare
ไอ้ฟ้า
เข้าไปทีละคน
อ้าว
เอาปาเข้าไป
ปัง ปังไปดู
เข้าไปจริงอะโอเค
ไม่มันคือไอ้นี่เฉยๆพี่กิตอยู่ในนั้น
อ๋อโอเคพี่กิต
อ๋อ
เฮ้ย
<laughs>
เป็นไงพี่กิตหน้าขาวเปล่า
ต้องกลัวตะกิดกันเหรอ
กล้องสั่นเลย โอ้โห
โอ้โหกล้องสั่น
โอ้โฮ มันมี Easter egg เยอะแยะมากมายเลยนะเนี่ยเอาล่ะไหนๆเนี่ยเราก็เข้ามาในล็อบบี้ผีสิงแบบนี้แล้วถ้าเราจะไม่เข้าไปใน
เออ
map ใหม่เนี่ยก็คงจะกระไรอยู่ทุกคนเดี๋ยวเรา
อยากไป
warp เข้าไปในประตูมิติต่างโลกนี่ดีกว่าเอาล่ะยืนนะยืน
ฮะ
ยืนอยู่ยืนอยู่
ให้พร้อมเข้ามายืนในมิตินี้ พร้อมนะ
เดี๋ยว เดี๋ยวยังไม่พร้อม
ฉันจะสวดมนต์เพื่อนำพาทุกคนเข้าไปสู่พิธีกรรมเอานะเราตอนนี้เราอยู่กันที่ประตูมิติแล้วทุกคนทำใจให้พร้อม
อ่ะ พร้อมแล้ว
ก้มหัวลงไปเอาหัวล้านชนกัน
ชนแล้วชนแล้ว
อี ไปพวกเรา
อ้า ไป ย ว้าวอุ้ย
อุ้ยน่าจะแป้งน่ากลัวมาก
เฮ้ย
เรามาอยู่รถเจ๊ป๋อง
เหรอ
<laughs> น่ากลัวจริง
หัวหน้าพวกนายก็น่ากลัวเหมือนกันแหละนะทำมาเป็นแหมทำเป็นพูด
ไม่ไหว จริง
อย่าเอาหัวมาชนฉัน
เจอผีผีต้องกลัวเนี่ย
เอาล่ะตอนนี้เราเข้ามาใน map ใหม่แล้วซึ่ง map นี้เนี่ยมีชื่อว่าป่า campsite เมเปิลนะคะเป็นป่าเมเปิลที่แบบว่าต้นไม้เยอะมากๆแล้วก็ที่นี่เนี่ยยังมีคนเห็นคนตายแล้วก็ดวงวิญญาณในเต็นท์ตั้งมากมายเลยนะอุ๊ย
อุ้ย
ดูในกล้องดิทุกคน นี่มันคืออะไรอะ สภาพแล้วคล้ายๆกับบ่อน้ำหรืออะไรสักอย่างหนึ่งเลยดูดิ
เฮ้ยไม่
มันมี
ไหนอ่ะ
กล้าดูอ่ะ
แง่งๆด้วยเห็นเปล่า โอ้
ใช่
กล้องมีทั้งหมด2กล้องนะคะเป็นกล้อง cam 1กับ cam 2
อืม
พร้อมกับมีไฟระยงระยางด้วยฉันว่าที่นี่เนี่ยอาจจะไม่ได้น่ากลัวมากสักเท่าไหร่เพราะว่าเราสามารถเปิดไฟได้โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าเราต้องทำอะไรบ้างนะคะ
อุ้ย
quest ของเราเนี่ยจะมี1เลยต้องให้ผีตัวนี้เนี่ยเป่าเทียนของเราให้ได้และ2ให้สมาชิกในทีมของเราเจอผีหลอกและ3ให้สมาชิกในทีมของเราหลบหนีจากการโดนผีหลอกและผีไล่ล่าให้ได้โห
อุ้ย
โอ้
นี่มันไม่ใช่เล่นๆเลยนะเนี่ยทุกคน
นั่นน่ะดิ
ฉันว่าการหลบหนีจากผีไล่ล่าในแมปใหม่แบบนี้มันน่าจะยากเกินไปโอ้จุ๊บแจงขอบีบสิวได้ไหม
<chuckles>
ทำไมอ่ะ
เห็นแล้วทนไม่ได้
<chuckles>
จะมีสิวเหรอ
เห็นตุ่มข้างหน้านายฉันไม่ไหวจริงๆมา
โอ้ ตุ่มเยอะจริง อุ้ยแป้ง
เอาอุปกรณ์กันก่อนฉันจะเอาไฟฉายไปนะ
มันมีสามชั้นด้วยว่ะแคมป์อย่างเงี้ย
ใช่หรอ
เนี่ยดูดิหนึ่งสองสาม
อ๋อเข้าใจแล้ว
ตรงนั้นมันคืออะไรอ่ะ
ข้างนอกเนี่ยจะเป็นลานกว้างส่วนไอ้บ้านพักที่เป็นอันใหญ่เนี่ยน่าจะเป็นบ้านของคุณครูแน่นอนมีทั้งหมด 3ชั้น
เออ น่าจะเป็นงั้นนะ
โอเค
มันมืดอ่ะฉันว่าเปิดไฟก่อนไหม
เราต้องหาที่เปิดไฟด้วยอะเออตรงนี้มืดมากเลย ไฟอยู่ที่ไหนกันนะ
แคมป์นี้มันน่าจะมีเครื่องปั่นไฟนะเราต้องหาก่อน
นี่หนูเคยเห็นอยู่ฝั่งขวาเนี่ย
อุ้ย
ซ้ายซ้ายดิ
จริงเหรอ
ทางนี้ทางนี้
ไหนๆตรงนี้เหรอปางไม่มีนะ
ตามหนูมาตามหนูมามีหนูเห็นมีเครื่องปั่นไฟอยู่อ่ะ
โอเคโอเค
มาตามมาตามมา
ปางนำไปเลยปางนำไปเลย
นี่ไงนี่ไงเจ๊แป้ง
ฮะ
เจอแล้วเจอแล้ว
อยู่แถวนู้นเหรอ
เครื่องปั่นไฟ
โอ้โฮ เฮ้ย หมอกมันหายไปแล้วโอ้โฮ
เออ
โอ้
รู้สึกว่าบรรยากาศจะเริ่มดีขึ้นเมื่อกี้ฉันมองอะไรแทบไม่ค่อยเห็นเลย
ใช่จริง
เอาล่ะพวกเราตอนนี้เราต้องรีบหาเหล่าดวงวิญญาณแล้วนะ ฉันจะลองใช้ EMF ของเราเนี่ยส่องไปตามพวกแคมป์ต่างๆดูแล้วกันโอ้โฮ
ได้อย่าลืมเปิดเครื่องด้วยนะ
เปิดแล้วปะโถเมื่อกี้ฉันลืมแค่นั้นเองเฮ้ยเฮ้ยตกใจเงา พวกนายนี่นะ
ๆเงาใคร
อะไรอ่ะ
ทำฉันตกใจมันมีเงาใครก็ไม่รู้แถวเนี้ย รีบเลยรีบเลย โอ้โฮบรรยากาศแถวนี้นี่คือแบบเต็นท์นี่ขึ้นสนิมเลยดูดิ เนี่ยมีรอยแบบเป็นสนิมๆอะ ฉันว่าถ้าแถวนี้ไม่มีสัญญาณของพวกปีศาจอะ
เฮ้ย
เราลองไปแถวๆบ้านพักครูดูดีไหมอะ
<chuckles>
เอาดิเอาดิไป
เออไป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 
ไปๆๆๆรู้สึกว่าบ้านพักครูเนี่ยจะมีทั้งหมด3ชั้นซึ่งแป้งคิดว่ามันต้องมีสักชั้นหนึ่งที่ผีมันเกิดแน่นอน แถวนี้ยังไม่เจอนะดวงวิญญาณอะ ถ้าดวงวิญญาณมีจริงแล้วก็โปรดปรากฏตัวหน้า
อืม
jubjang ด้วยเถิด
โอ้ย
วู
ดิอยากรู้อ่ะ
ฉันเปิดไฟก่อนโอ้ยผีพวกนี้มันปิดไฟเราตลอดเลยแฮะ เฮ้ย
เป็นไรครับ
เพื่อน ตรงนี้มีท่าน้ำด้วย
ไป
ท่าน้ำนนท์
นี่
เฮ้ย
ท่าน้ำผีผีผีอะไร
เฮ้ยมาว่ะมาว่ะ
ผีมาผีมาผีมาไปไปไป
ไอ้ผีมา เอาเราจะไปยังไงอะจะไปยังไง
วิ่งไม่ได้แล้วจะวิ่งไม่ได้แล้ว
ไอ
ไม่ได้เหมือนกัน
ผีจุงออนผีจุงออน นี่นะ ช่วยด้วย
วิ่งวิ่งวนวิ่งวนวันนี้
วิ่งอยู่วิ่งอยู่
ไปแล้วมันไปแล้วมันไปแล้ว
มันไปแล้วมันไปแล้วมันไปแล้วมันทักทายมา
โอ้
อุ้ย
ทักทายพวกพี่นี่ก็หูตื่นตระหนก
มันมาจากทางไหนวะน่ะ
จุดจุกจุดจุก ฉันเจอจุดจุกแล้วเป็นตรงนี้ปุ๊บเสร็จเราลงมาปุ๊บ
อุ้ย
อ๋อจุกกันอย่างนี้เลยเหรอ
เฮ้ย พี่
ฮะ
ฉันเจอกุญแจอยู่ใต้พรม
โอ้โหแล้วใครมันช่าง
เฮ้ย
โอ้
สรรสร้างซ่อน ไม่กลัวจนเลยบอ ไปเปิดเลยเปิดเลยเมื่อกี้เราไม่มีทางหนีทีไล่นะเนี่ยไม่งั้นเราตายแล้วอะ
เฮ้ย
ผีรูปร่างเป็นผู้หญิงนะคะแป้งคิดว่าน่าจะเป็นจูออนแบบ
ใช่
remodel ใหม่อย่างแน่นอน
แต่ว่าหนูอะอยู่ใกล้มันมากเลยนะแต่มันไม่ทำอะไรหนูเหมือนมาทักทายเฉยๆอะ
เฮ้ยผีดีปะเนี่ยผีดี
มันไม่น่าจะทักทายมันน่าจะ จ้องคนอื่นอยู่อ่ะ
เราเห็นเป็นเงาเราเห็นเป็นเงา
เออใช่ เอาล่ะค้นหาเลยมีของอะไรบ้างแถวนี้ นี่จานก็ยังดูใหม่ๆอยู่เลยแฮะเอาพี่ไม้หิวเปล่า
อะไรอ่ะ
มีชีสมีชีส
กิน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 
ว้า
นี่ไงอ่ะกินดิชีสเนี่ยตรงเนี้ย
ไม่น่าใช่ชีสนะ
ไหน
นั่นมันคืออะไร
สกอตไบรท์อะ
เออก็ไปนะว่างขนาดนั้น
ยังไงก็สกอตไบรท์อะ
เหลืองเรืองรอง
อ๋อเหรอ แหมฉัน
โอ้โห
แหมฉันก็ไม่รู้อ่ะ ขึ้นไปข้างบนกันดีกว่าปะ
โอ้เจ๊แป้งมันมีแค่ 2ชั้นไม่ได้มี3
ว้าว เฮ้ยมันออกไปนอกระเบียงได้นี่ปางตรงเนี้ย
จริงเหรอ
ใช่
ใช่ๆๆเนี่ยอ๋อ มันมีบนหลังคาอีกหนึ่งอันไง ถ้าใครพร้อมแบบว่า
อ๋อ
adventure ก็ขึ้นไปด้านบนได้
โดดลงไปเลย
ขึ้นยังไงอะ
นี่ มีห้องน่วมด้วยห้องน่วม
ห้องน่วมห้องน่วม
ห้องน้ำ
ห้องน่วมห้องน่วม
คืออะไรอะ
ห้องน้ำ
อ๋อห้องน้ำ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ในนี้ไม่มีอะไรเลยแฮะ
ทุกคนไฟดับไฟดับ
ไฟปิดไฟปิด
อีกแล้ว เจ้านี่นี่มันแบบค่อนข้างที่จะปิดไฟบ่อยนะคะแป้งว่ามันวอน
เฮ้ยเจ๊แป้งบอกว่าเจ๊แป้งหน้าดำใช่ป่ะตรงนี้มีครีมทาหน้าด้วยเจ๊เอาไปดิ
จริงๆ เอาดิเอาดิเอาดิไหนอะ
เนี่ยเต็มเลยเนี่ย
โอ้โหหมดอายุหรือยังก็โอ้ยนี่มันยาฆ่าแมลงไอ้ปาง
โอ้โห
ผมกำลัง
ตีเลย เอ้ย
อะไรเหรอ
Everybody
อะไร อ่ะ
come on come on come on กระดานผีสิง
เฮ้ย
เฮ้ย
หยิบมาหยิบมาหยิบมาเราจะทำพิธีปลุกผีตรงใต้แคมปิ้งตรงนี้แหละ
นี่แหละของดี
ของดีเลยครับ เอาละ jubjangch มา jubjangch พูดเลย
ถามไปก่อนเลย where am I
Where are you?
เฮ้ ยมาแล้ว
อุ้ยอุ้ย
อุ้ย EMF
N
N
5เลยเหรอ
N O
N O
O
North แน่นอน
R T
T
H North ทางเหนือ
H not
โอเคโอเคเหนือ
E A
A
S
S
T not East P A
North East
T H North East Patch
ทางเดิน
ทางเดินตรงทางเหนือ
หน้าบ้านแน่เลย
ทาง
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ยอะไร
North East ก็คือตะวันออกเฉียง
ตกใจ ตกใจหน้าพี่อะ
ตะวันเหนืออะไรกันวะเนี่ย
จะไปตกใจหน้าพี่อะไรพี่ก็ต้องตกใจหน้าทุกคนเหมือนกันนั่นแหละโธ่
โอ้ ตะวันออกเฉียงเหนือ
เอ้พี่แจเราเมื่อกี้ EMF 5
ทางเดินตะวันออกเฉียงเหนือ
ใช่ EMF 5เมื่อกี้ EMF 5นะคะทุกคน
โอเคโอเค
ทางเดินตะวันออกเฉียงเหนือตรงไหนเนี่ย
หน้าบ้านแหละเชื่อหนูปะ
ทำไมฉันถือ EMF ตลอดแต่ว่าฉันไม่เคยได้เห็น EMF อะไรเลยอ่ะ
เปิดหรือยัง
ฉันเปิดแล้วเนี่ยดูสิ
เปิดแล้วใช่ไหม
แต่เมื่อกี้มัน 5
มันไม่ส่งสัญญาณให้ฉันเห็นเลยอ่ะ
เรากลับไปดูแผนที่บนรถกันไหม
นั่นคือ EMF นะ
ปะ
ใช่
มันมา
เฮ้ย
อุ้ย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 
มันมา
เข้าเต็นท์เข้าเต็นท์เข้าเต็นท์
เราจะได้รู้ว่าโอ๊ยปิดอะไรปิดอะไรแล้ว
ปิดปิดปิด ไม่รู้
เปิดออกมา
ปิดไฟด้วยปิดไฟด้วยปิดไฟ
ปิดค้างใช่เลยโอ้โห
ปิดไฟแล้วด่วน เฮ้ย
ปวดหัวเลย
โอ้โหเมื่อกี้มันคลานมาแบบเต็มเต็มโอ้ยเฮ้ยน่ากลัว
หนูเองหนูเองหนูเอง
ทุกคนปิดไฟแล้วใช่ไหม
หนูถือเทียน
ปิดแล้ว
ปัง quest ของเราคือผีเป่าเทียนนะ
อะถือว่าเป็นไฟไหม
งั้นปังออกไปข้างนอกไป
ไปให้มันเป่าไปปัง
มันไปหรือยัง
หนูเดี๋ยว
ไม่รู้
หนูไปฟังให้หนูฟังให้
จริงๆเอาเที
หนูได้ยินเนี่ยเมื่อกี้
เราต้องฟังเสียงจากหน้าเต็นท์
ยนไปวางหน้าบ้านก็น่าจะได้นะ
ได้ยินเสียงมันร้องเพลง
ฉันว่าที่มันร้องเพลงเนี่ยเพราะว่ามันมีจังหวะดนตรีในหัวใจเอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ทำไมเต็นท์มันผึบผับผึบผับ
ไม่ได้เปิดนะ
เออว่ะ มันได้เปิดเหมือนกันนะ
หรือว่ามันเอาหัวชนหรือเปล่า โอ้โหมันจะเฮี้ยนเกินไปแล้วนะ
หนูว่าไปแล้วแหละ
ฮะ
จริงเหรอ
ไป
ชัวร์
ชัวร์
โอเคครับถ้า EMF 5แล้วเราไม่จำเป็นต้องใช้ EMF ละตอนนี้เราจะเริ่มเอากล้องวิดีโอไปตั้งเนาะ
ผมว่านะ
North East นี่หน้าบ้านแน่ๆอะ
เฮ้ย jubjangch พี่ว่าน่าจะก่อนทางเข้าบ้านพักครูอะ
ฉันก็คิดอย่างนั้นเหมือน
เออเป็นความเป็นไปได้
เพราะว่าเราเดินไปตรงห้องพักครูใช่ไหมแล้วเราเจอเลย
กันเพราะว่า มันเป็นทางยาว
ใช่ไหม
ใช่
ผมว่าน่าจะตรงวงว่างๆตรงนั้นอะ
อืม
อื
อุ้ย
อืม
ม
โอเค ถ้าอย่างนั้นเนี่ย เราจะเอาไปวางแถวแถว
ลองเอากล้องไปตั้งก่อนดีกว่า
ทางเดินเป็นตัว L นะคะ ตรงบ้านพักครู แล้วก็ตรงทางเดินอีกทางหนึ่งด้วยแล้วกัน
โอเค
เพราะว่าไหนๆมันก็บอกว่าเป็นทางเดินอยู่แล้วที่มันเกิดได้เนาะมันอาจจะวาร์ปไปตรงไหนก็ได้
อุ้ย jubjangch สติศูนย์ว่ะ
เฮ้ย
โอ้
มีหน้าเหรอเมื่อกี้มันแบบ
แสดงว่า
เออเนี่ยมันล่าถี่
ตามจ้ะ
ศูนย์จัด
มากเลยเนี่ย
เอาเร็วๆๆ
กรึบก่อนเลยกรึบก่อนเลยทุกกรึบทุกคนกรึบเลย
เออ
โอเคๆกิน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 ให้หมดนะครับ
หนูยังไม่กรึบนะ เพราะว่าหนู40อยู่เลย
ได้ได้ได้
หมายถึงอายุ
ไม่ใช่อายุ
<laughs>
ของแจ้งศูนย์เพราะอะไรรู้ปะเพราะแจ้งเป็นคนคุยกับกระดาน
อะไรครับ
เออว่ะ
อ๋อ
อ๋อเออใช่ อุ๊ยครั้งนี้เอาจริงๆเปล่าฉันว่ามันดูแปลกใหม่แล้วก็สนุกดีนะพอฝนตกนี่ก็หมอกลงอีกแล้วเนี่ยมองยากอีกแล้วเนี่ย
ใช่
อืมน่าตีจริงๆเกม
รอด้วย
พี่ไม้กล้องที่ฉันวางแล้วพิกัดเป็นไงบ้างดีไหม
เหลือปางคนเดียว
ใช้ได้อยู่
นายไม่ได้ดูเลยด้วยซ้ำ นี่กล้องใครวางเนี่ย
ฉันดู
ไม่ใช่ฉันแน่
หนูเองล่ะมั้ง
อันนี้คือ กินอะไรไปครึ่งแล้วเนี่ย
โอเคครับ วางเลยครับอันนี้คือกล้องที่น้องปางกำลังถืออยู่นะครับผมเดี๋ยวมันถือกลับมาทำไม
<laughs>
ติดหัว
ปางถือกลับ อ๋อกล้องติดหัว <chuckles>
อ่าอย่าเพิ่งด่ากันตี
อันนี้น่าจะเป็นกล้องที่ฉันวางไว้ตรงสี่แยก
ยังไม่เห็น
อืม
Ghost Orb เลยนะ
โอเคเปลี่ยนครับ อันนี้คือกล้องที่
หน้าบ้านใช่ไหมหน้าบ้านพระครู
เอาไปวางไว้หน้าบ้านห้องพักครูครับผม
ยังไม่เจออะไรนะครับ
ยังไม่เจอนะ Ghost Orb อ่ะ
ตอนนี้เราเจอแค่ EMF 5ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ อันนี้จะเป็นกล้องที่อยู่แถวแถวรถเรานะครับผม
ทำไมกล้องมันสั่น
โอ้มีกล้องมุมสูงด้วย จริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถเปิดเป็นแบบโอ้ มองไม่เห็นเลยอินฟราเรดก็ได้
เออ
โอเคงั้นถ้าเกิดว่าหลักฐานที่เราได้มาคือ EMF 5อย่างเดียวเนี่ยโหมันเป็นผีหลายประเภทมากเลยทุกคน
อุ้ย พี่ พี่ดูกราฟดิ
ไหน
ๆโอ้
โมโหจัดจัด
มันจะล่าอะไรกันขนาดนั้นน่ะก็เพราะว่าปานั่นแหละสติเหลือน้อยเหลือ40อ่ะ
เอ้า แจงน้อยกว่าอีก
30
<chuckles>
จะกินแล้วนะไม่ไหวแล้วปาขอบคุณ
โอเคโอเค
พี่ใครก็ได้ลองไปคุยกับมันดูดิ เดี๋ยวหนูฟังเสียงมันให้
เออต้องคุยไหม
โอเค
ผมถึงไม้เขียนไปแล้วเอาไปโยน
ได้มา เราจะเริ่มการปลุกผีตรงบริเวณสี่แยกนะคะเคยได้ยินเปล่า สามแยกอ่ะเป็นแบบสามแพร่งเลย เราจะเข้าไปพูดคุยกับมันแล้วก็
ผีล่า อ๋อ ยัง
อย่า คนชั่ว ฉันจะเริ่มการพูดคุยกับผีนะเอาล่ะเราเริ่มการทำพิธีดีกว่า Where are you
ต่อวะ
มันกระตุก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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย What do you want?
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
13เลยนะ เสียง13
เฮ้ย What do you want?
เฮ้ยมา
เฮ้ย เฮ้ย
มันมา
มันมา
หนีเร็ว
ฉันว่าก่อนฉันว่าก่อนอ้าย
มานี่เร็วมานี่
อย่าพึ่ง
เร็ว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 
ปิด
ตายแล้วมันตามฉันมาหรือเปล่าก็ไม่รู้อ้ายปิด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 
เออ
ไอ้ปาตายไอ้ปา
ไม่ได้ตามเจ้หรอก
ไม
อ้าว่
ไอ้ปา
ไม่
ปัง
มันไม่ได้ตามเจ้หรอก
โอ้โห ตายหน้าแคมป์เลย มันอะไรกันครับเนี่ยคุณน้อง
มาจากตรงไหนวะเนี่ย
มันเฮี้ยนมาก
มันมาจากฝั่งบ้านพี่หนูได้ยิน
โหแล้วดูตูดดิตูดเป็นมัด
เออ
ขอถ่ายภาพให้กับตูดนี้
ช่วงนี้ออกกำลังกายเยอะน่ะ
ฉันจะคุยแถวนี้นะ
เขาปิดไฟเขาปิดไฟพูด
What do you want? Spirit give us a sign.
เจ๊แป้ง เจ๊แป้งดูลูกบอลดิ
What do you want? อะไร
ลูกบอลที่อยู่ใต้เท้าเจ้อะ
เฮ้ยลูกบอลมันหมุนว่ะแป้ง
มันหมุนเองอะอภินิหารมาก
ฮะ เออ
เออ
จริง นี่มันอะไรกันเนี่ย
เฮ้ยมา
ผีมาผีมา ช่วยด้วยฉันเดินได้
เร็ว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 
เอ้ย
เออ
เออ
My God
ใครตาย
แป
แป้งไงล่ะ
้ง
ไม่ ไม่จริง
ไม่นะ ไม่ พี่สาว
ไม่เขไม่ช่วยเลยเหรอ
หรือมันอยู่แถวนี้หรือเปล่า
นั่นแหละ ฉันว่าจุดนั้นเลยที่ฉันตั้งกล้องอ่ะน่าจะใช่นะ
พี่ไม้เราจะทำยังไงดีอ่ะตอนนี้สองศพแล้วนะ พี่แป้ง
เราก็
ศพฉัน
เฮี้ยนมาก
Oh my god
ทำได้ สองอย่างคือกลับกับเพิ่มศพ
ไม่เราต้องทำลายมัน
เพิ่ม อ๋อเราต้องเพิ่มศพ
เราต้องหาหลักฐานให้ได้แล้วจะเอาหมอผีมากำจัดมันพี่ไม้
วางไว้ก่อนแล้วกันตรงนี้
อ่ะวางไม้กางเขน
รอยนิ้วมือมันก็ไม่มี
ตอนนี้เราจะต้องไปดู
มาแล้วมาแล้ว มันมาแล้ว
เดี๋ยวฉันดูให้ว่าจุดเกิดมันอยู่ที่ไหน
ทุกคนหลบมันมาแล้ว
น่าจะอยู่แถวแถวหน้าห้องพักครูแน่เลยฉันว่า
พี่ไม้หลบให้รอดนั่นอยู่ในห้องน้ำ
เหมือนกัน
ห้องพักครูไม่มีนะห้องพักครูไม่มี
เฮ้ยมันเข้ามา พี่
เชี่ยชิบหายละ
Oh my god
ไม่มีใครอยู่ตรงนี้ โอ้โห
โดนเหรอ
แจงโดน
จุ๊บแจงตายเหรอ
แจงตายมันรู้ได้ไงอะ
คุณพระ
มันมาจากตรงไหนมันมาจากตรงไหน
ไม่รู้
เนี่ยมันมาจากแถวหน้าแคมป์เลยอะเนี่ยแถวเนี้ยแถวเต็นท์เหลืองอะ หนูได้ยิน
โอ้ my god
นะครับท่านผู้ชมครับ
แปรงฟันไหม
สวัสดี
เฮ้ยตกใจแปรงฟันไหมในฟันเหลือง
ครับท่านผู้ชมครับเหลือคนเดียวทำอะไรได้ก่อน
แจงหลบแล้วนะเมื่อกี้แจงพูดจริงๆ
สู้ๆ
แจ้งหลบก่อนผมด้วย
สู้ๆพี่ไม้ ไปเร็ว ตอนนี้เหลือพี่ไม้คนสุดท้ายแล้ว พี่ไม้ไปเอาไอ้เครื่อง DOTS มาดีกว่าฉันว่าเอาเครื่อง DOTS วางไว้ตามที่ต่างๆถ้าเกิดว่ามี
มัน
DOTS เนี่ยเราจะสามารถที่จะคัดผีออกได้
ตอนเนี้ยฉันเห็นอยู่อย่างเดียวที่เป็น evidence คือ EMF 5แล้วนายดูผีที่เหลือดิ Spirit Myling Raiju Jinn Shade Oni
แต่ละตัว
Goryo The Twins Obake
เออใช่มันมีเยอะมาก
อืม
มันเป็นแบบสุดๆ
เยอะมาก
สิ่งที่แม่ต้องทำตอนนี้ภารกิจของนายคือ 1เอาเครื่อง DOTS ไปวางไว้ตามทางเดินต่างๆและ2พี่ไม้จะต้องทำการจุด smudge stick เพื่อทำให้ความโกรธของผีลดลง ไปเลยไม่ต้องเอาหน้าจุ่มคอมเลยเร็วๆ
อื ม
กำลังดูอยู่เนี่ย
หนูคิดว่า ไม่น่าใช่
go go go
Ghost Orb แล้วนะเพราะว่า Ghost Orb เนี่ยเราหานานมากแล้ว
ไม่มีละมันเหมือนมันหาไม่ค่อยเจอ
ใช่ๆกดออฟไม่มีหรอก
DOTS หมดแล้วเจ๊แป้ง DOTS วางหมดแล้ว
ดอทสองอันวางหมดแล้ว ต้องจุด
แต่ฉันไม่เห็นวิญญาณ DOTS เลยนะ จะเป็นไปได้ไหมว่าถ้าเกิดว่าเป็นอุณหภูมิล่ะ
ไม่มีดอทเหรอ
อุณหภูมิก็วัดแล้วนะ
อุณหภูมิไม่น่านะ ตัดเลย
นำเมียวเรียเคียวเมียวเรียเคียว
เอ้ยวางหนังสือหรือยัง
วางแล้ว
แล้วดูหรือยังว่ามันเขียนไหม
ยังไม่เขียน
พี่วางไว้ตรงไหนอะ
เอาลองเอาหนังสือไปวางไว้ตรงทางเดินแถวหน้าประตูหน่อยได้ป่ะ
ได้
ฉันว่าหนังสือไปหน้าประตูไอ้ตรงนี้เลยพี่ไม้ ไม่หน้าประตูตรงทางเข้าอ่ะ
ไหนอะ ทางเข้าเลยเหรอ
เฮ้ยอ๋อนั่นมันจุกใจ
อะไรวะ
อะไร
หนูเอง
ฉันก็โอ้ยฉันก็คิดว่าผี ตอนนี้สิ่งที่ทีมผีต้องทำนะคะก็คือเราต้องหาจุดเกิดของผีตัวนี้ให้ได้ แล้วก็เราจะได้หาหลักฐานเพื่อกลับบ้านไปโอเคไหม
ทีมผีนะครับ
โอเค
เราจะแยกย้ายแบ่งหน้าที่กันเอ้ย
เฮ้ยมาแล้ว
ว้าย
มาแล้ว ไหนอยู่ไหนพี่ไม้เข้าไปเข้าไปพี่ไม้เข้าไป
กูเดินช้า
ผีไม่ได้อยู่ฝั่งข้างหน้าประตูครับ
เฮ้ยเจอแล้ว
ผีเอ้ยมัน
ผีอยู่ตรง
มาแล้วมา
พี่ไม้
แถวเต็นท์
แล้ว
ปิดพี่ไม้ปิดไฟด้วยพี่ไม้ปิดไฟ
ผีอยู่ตรงแถวเต็นท์
ปิดไปแล้วปิดไปแล้วปิด
มันไปเต็นท์เลยโอ้ my god
พี่ไม้
ไม่นะพี่ไม้เอ้ยมันกลับแล้วมันกลับแล้วมันกลับแล้ว
มันไปมันไปมันไปอุ้ยอุ้ย
โอ้โหโอ้
โอ้
ยตื่นเต้นตื่นเต้นโอ้ผีนี่มันผีหรือตุ๊กแกเนี่ย มันเข้าไปในเต็นท์เหลืองมันเข้าไปค้นหาพี่ไม้อยู่
ฉันอยู่เต็นท์ฟ้า
มันไปอีกแล้วพี่ไม้มันไปเต็นท์ฟ้า
ไม่พี่ไม้ไม่
มาเหรอ
ปิดไฟปิดไฟ
ห้ามดุกดิกห้ามดุกดิกห้ามดุกดิกพี่ไม้ห้ามดุกดิก
ปิดแล้ว ไม่ได้ดุกเลย ไม่ดุกเลย
โอ้ยตื่นเต้น
โอ้ยหัวใจจะวาย
มันไปแล้วเหรอ
ไม่นะ
ยัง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 
แต่ประตูเปิดอะ
ไปแล้ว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 
ยัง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  มันยังอยู่
ฉันไม้ดุกดิก
ไปแล้วไปแล้วพี่ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
มันไปแล้วมันไปแล้วเมื่อกี้จากที่เห็นคือมันอยู่ทางฝั่งนี้นะ jubjangch นี่ฝั่งนี้
ใช่ใช่ใช่ค่ะมันอยู่ตรงหน้าเต็นท์เลย สีอะไรไม่รู้อะสีแดงสีแดง
โอเค แสดงว่าพี่ไม้เอาหนังสือแล้วก็เอา ทุกอย่างมากองที่ตรงนี้ครับหน้าเต็นท์เหลือง มาที่หน้าเต็นท์เหลืองเลย
แดงไม่เหรอ
เต้นเหลืองน่ะเหรอ
โซ นฝั่งเต็นท์เหลืองทั้งหมดอะ ลึกลงไปอะ
เนี่ยจะเห็นมันจะเกิดตรงนี้เลย
ตรงนี้ครับตรงนี้ครับ
เอ๊ะเมื่อกี้หนังสือไปไหนวะ
พี่ไม้จะเห็นเราไหมเนี่ย
หน้าศพหน้าศพ
เต็นท์แดงไหมหน้าเต็นท์แดง
มาเลยมาเลยอุ้ยเมื่อไหร่หมอกจะหายไปสักทีเนี่ยฉันรู้สึกมองอะไรไม่ค่อยเห็น
หนังสือก็ไม่เขียนตรงนี้ก็วางอยู่มันไม่เขียนก็ไม่พัง
ตรงนี้ตรงนี้ฝั่งนี้พี่ไม้เดินมาตรงเต็นท์เหลือง ซอยเต็นท์เหลืองเข้ามาครับเข้ามา
เออเดินเข้ามาอีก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 
วางแม่งเลย
ชิดนายชิดนายไม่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 เดินเข้ามาเดินเข้ามา
อะไรล่ะ ทำไมอ่ะ
ชิดนายหน่อยพี่ชิดนายชิดนาย
เต็นท์แดงเต็นท์แดงพี่ไม้
เอาเต้นเหลืองเต้นแดง
เต็นท์แดงเต็นท์แดงบอกให้เดินเข้ามาในซอยเต็นท์เหลือง
เต็นท์แดงเต็นท์แดง
อ๋อ
เต็นท์แดงเต็นท์แดงเต็นท์แดงหน้าเต็นท์แดงครับวางครับวาง
วางวางไม่ต้องเห็น
มาวางแล้วเอาก่อนแล้วใจเย็นใจเย็น
นี่เหลือคนเดียวนี่ต้องคอยควบคุม เข้ามาครับเข้ามาครับ
จะตายกันทำไมล่ะไม่เข้าใจ
วางครับวางครับ โอเคโอเค
งั้นเราต้องวางกล้องใหม่ดิ
เสร็จแล้วก็เอาหนังสือกับกล้องมาด้วยครับ ตอนนี้เราเป็น
วิ่งเลย
<laughs> ผีสั่งคน <laughs> ผีสั่งลุยวางไว้ตรงนี้ก็ได้ครับวางไว้ตรงนี้
ไปดูก่อนเด้
โอเคเยี่ยมแล้วเอาขวดมาทำไมอะจุ๊บใจ ปางเอามาเส้นเหรอเอามาเส้นไหว้ผีเหรอ ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยม
ขอไปดูกล้องก่อน
อี อี
ปาง
ทำไมต้องอี
นี่มันผีอะไรเนี่ยแกเป็นอะไรพารานอมอล โยนของอยู่นั่นน่ะดูดิ พอแล้วผีโกรธนั่นน่ะ
ผมเห็นตุ๊กตาลอยได้ใครโยนเล่นอีก
จะได้ออกมา
ไอ้ปาง เห็นไหมครับ
เฮ้ยแต่กระป๋อง
มีกดออฟไหม
ว่ามีเลยว่ะ
พี่ดูน่ารักไหม
น่ารักตุ๊กตา
อี ตุ๊กตาเน่า
คือตอนนี้ตุ๊กตามากองอยู่หน้ากล้องเต็มไปหมด
อี
<laughs> เพื่ออะไรก่อน
ก็ให้
<laughs> ไม่มีสาระเลยพวกแกเนี่ย
ไม่เจอเลยว่ะนะไม่น่า
เอ็มแฝงตัวอยู่ใต้ต้นไม้จะได้ดูผี
จะตัดไปละ
คิดว่าไม่มี ghost orb นะหนังสือที่วางไว้อะต้องลองดูดีๆว่าเขียนไหม
เหมือนเมื่อกี้ดูก็ไม่เขียน ต้องไปวาง หน้าเต็นท์แดงเหรอ
ใช่ใช่ใช่
ใช่พอเต้นแดงมันมีอะไรบางอย่างมันมีเสียงจุดๆๆๆด้วย
ของบั๊กแน่นอน
พี่ไม้ลองคุยดูไหม
สรุปบั๊ก วางไว้แล้ว แล้วตายกันตรงหน้าเต็นท์เหลืองกับหน้าเต็นท์เขียว
ใช่
น่าเป็นจุดนี้แหละ
เนี่ยแหละจุดนี้คือสถานที่
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
มาแล้ว
ที่
มาแล้ว
อุ้ย
ไหนอะ
ไม่รู้ไม่รู้หันมองหันมอง พี่ไมค์เข้าไปแอบนะ
นิ่งก่อนนั่งนิ่งก่อน
มาแล้ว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 
เราดูให้
กำลังเดินออกมา
ด้านในด้านในด้านในอุ้ยเกิดไกลอยู่นะ
นี่กำลังเดินออกมา
อ๋ออยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้อยู่ตรงแดง เห็น
อ๋อนี่ไงอยู่
โอ้
เป็นเงาอย่างเดียว
ตรงเต็นท์อาหาร นี่อยู่ตรงเต็นท์อาหาร
ไม่มันเพิ่งเดินมา มันเพิ่งเดินมาพี่
ฉันว่ามันเกิดตรงนี้เกิดตรงนี้เลย
ไม่มันเกิดตรงนี้พี่
โอ้ยโอ้ยโอ้ยดูดูดู
โอ้
เหมือนตุ๊กแกเลยอะ
ดูดู โอ้โห นี่ที่เห็นเงานี่คือผีกำลังคลานตามหาพี่ไม้อยู่นะคะทุกคนดูดิ
เห็นแต่เงาอะ
โอ้โหโห
อี
โอ้เหมือนกบเลยเหมือนเขียดอะดูดิ
ร้องเพลงไม่พักเลยนะ
โอ้ไม่
ต้องบอกเลยว่าตอนนี้เราเจอกับสถานที่เกิดของผีแล้วนะคะมันเกิด
โอ้ยชิบหายละ
มาแล้วมาแล้ว
บริเวณ จุดของโรงอาหารพี่ไม้พี่ไม้ไป
พี่ไม้ไปแอบ
โอ้ย
ซ่อนพี่ไม้ไปซ่อน
โอ้
โอ้ my god มาแล้วมาแล้วอ้าว
มันมาแล้วมันมาแล้ว
ไม่ทันไม่ทันแล้ว
พี่ไม้เข้าเร็วพี่ไม้เข้าไปพี่ไม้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 ปิดพี่ไม้ปิดไฟด้วย
ปิดก็บอกแล้วไม่เห็นสิวะ
ไม่
<laughs> ปิดก็บอกแล้วไม่เห็นสิวะ
โอ้ ไม่นะ
โอ้ความพยายามของเรา
เกิดทุกวินาทีเลยกันนะ
โอ้โดนบิดคอหักเลยอุ้ยหัวบุบเลยอ่ะ
โอ้โห ยกตี
เอ้าเป็นผีด้วยกันเลย
สวัสดี
หัวบุบ
นะ
โอ้โหดุมาก
ไม่ไหว
โอ้
จินว่ะห่วงที่ไม่น่าไปถึงที่แล้วแบบแม่งออกตลอด
ย โถ่ เอ้ยกลายเป็นว่าพวกเราก็ยังหาหลักฐานแล้วก็กำจัดผีตัวนี้ไม่ได้อ่ะ
ใช่มันดุอ่ะ
โอ้ย